ที่นี่คือศูนย์รวมวัตถุมงคลเลี่ยมทองที่เยอะที่สุดในอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นจี้พระองค์ใหญ่หลวงพ่อรวยเลี่ยมทอง รุ่นเด็ดรุ่นดังรุ่นนิยม หรือจะเป็นจี้พระหลวงพ่อรวยองค์เล็กเราก็มีนะคะ เลี่ยมทองคำแท้ราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ สี่พัน เท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นเกจิวัดดังเลี่ยมทองเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลา หลวงพ่อเพิ่ม พญาครุฑหลวงปู่หลิว พ่อแก่ หลวงปู่ดู หลวงพ่อเอียด ท้าวเวสสุวรรณ ไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กหรือองค์ใหญ่ เราก็มีพร้อมให้เช่าบูชานะคะ หรือจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเลี่ยมทองเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาท สามบาท และสี่บาท มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคา และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีแหวนหลวงพ่อรวยเลี่ยมทอง ไม่ว่าจะหน้าใหญ่หรือหน้าเล็ก แหวนหลวงพ่อเพิ่มเลี่ยมทอง และแหวนหลวงพ่อเอียดเลี่ยมทอง การันตีรับซื้อคืน มีใบรับประกันให้ทุกชิ้น แนะนำที่ห้างทองกนกกุลได้เลยนะคะ